สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง จีนะ Channel นะครับ และร้านอุปกรณ์ตกปลา เอ็น เอ็น Fishing Shop ปากช่อง นะครับ วันนี้ เราจะมา ผ่ารอกกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอก G-MAX WOLF ตัวใหม่นะครับ จะเป็นสีรุ้งๆนี่ ตัวนี้รอกเป็นเบอร์พัน เอส ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะมา ลองผ่าดูว่าข้างในมีอะไรแล้วก็จะดูว่าขั้นตอนในการ ถอดออกมาแต่ละชิ้นนี้ มันจะยากง่ายกันขนาดไหนนะครับป่ะเรามาเริ่มกันเลย นะครับอันดับแรกผมก็จะถอดแขนออกก่อน จะได้ที่เหลือจะได้ถอดออกง่ายๆมันไม่หมุน ครับเราถอดไว้ออกมาทีละชิ้นแล้วก็ เรียงไว้นะครับกันลืม หรือถ้าใครชำนาญแล้วก็ ถอดออกมากองกองไว้ก็ได้เลยนะครับ ต่อไปถอดพอถอด พอถอดสปูลออกมานะครับมันจะเจอตัวนี้ อ่าเห็นไหมเอ่ย นี่ครับ ให้เรา ถอดแผ่น รองนี้ออกก่อนนะครับ ปึ๊บจะถอดยากนิดนึง ฟ้าบ แล้วก็ถอดแผ่นนี้ออกเลย นี่ครับ เสร็จแล้วเราจะมาเจอสลัก นี่ครับ มีสลักอีกอันหนึ่งให้เรากดออกเลย กดปุ๊บแล้วก็ดึงดึงมันออกมา โอเคแค่นี้นะครับเราก็ดึงถอดนี้ออกได้ละ ครับต่อไปเราก็จะถอดน็อต สองตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับถอดน็อตสองตัวนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็คลายน็อตนี้ออกนะครับ ลองดูก่อน อันนี้เบอร์แปดตัวนี้ไม่ได้ ชอบแป๊บนึงนะครับ โอเคนี่ครับออกมาแล้ว นี่ครับตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้มันจะเป็นลูกปืนด้วยนะครับนี่ครับสังเกตดูดี เขาจะฝังลูกปืนไว้ตรงนี้เม็ดหนึ่งนะครับ ถอดออกมา แล้วก็ถอดคอมันจะแน่นนิดนึงนะครับ ค่อยๆโยกมามีแหวนหลุดออกมาหนึ่งอัน ใส่ไว้ใส่ไว้ ต่อไปผมจะถอดตรง ฝาข้างนี้ออกก่อนนะครับ ต่อไปจะถอดตูด ถอดตูดนี้ออกปุ๊บเราก็จะมาเป็นฝาข้างนะครับ นี่ครับไอ หัวน็อตที่ใช้มันเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ มันจะเป็นดอกเงี้ยครับ ผมก็เรียกไม่ถูก โอเค ต่อไปแล้วก็คลายตัวนี้ออกออกค่อนข้างแน่น ครับ ถอดแล้วก็เรียงไว้ เราไม่เคยถอดเลยนะครับแน่นปักเลย จะถอดออกยากนิดนึง แป๊บนึงนะครับ โอเคออกละ เรียงไว้อ่า ต่อไป ต่อไปก็จะถอดน็อต สีตัวนี้ ครับหนึ่งเห็นไหมเอ่ย ผมชี้ดูนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ครับ ถอดกันเลย โอ้แน่นมาก ครับถอดเสร็จแล้วเราก็เรียงไว้ เรียงไว้ตรงนี้ก็ได้ เป็นกลุ่มเดียวกัน มันจะแน่นนิดนึงนะครับ เพิ่งถอดครั้งแรกเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แฉกปกตินะครับ โอเค เปิดออกมาดูกันข้างในมีอะไร นี่ครับข้างในก็จะเจอ นี่จะมีลูกปืนตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็เป็นเฟือง โอเค ครับเราวางไว้ตรงนี้มันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน ต่อไปเราก็จะมาถอดนี้ออกมา โอเคจะ นี้ไว้ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้มันจะมี แหวนตรงด้วย เราต้องระวังดีๆนะครับ เดี๋ยวเผลอทำหล่นหาย นี่ นะครับ เราก็ถอดเฟืองมาเลยครับ เฟืองมันครับ โอ้ ดูข้างใน เฮ้อ เละเทะแล้วครับ ตัวฟันเฟืองครับ แข็งแรงมาก ของ G-Max เสร็จแล้วต่อไปถอดตัวนี้ออกนะครับ ตัวแกนชัก นี่ถอดน็อตตัวนี้ออก เราจะดึงแกนตรงนี้ออก เราถึงจะดึงตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ออกตาม กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ โอเค ฟับ เสร็จแล้วเรามาถอด เราดึงแกนออกได้เลยนะครับ ค่อยๆขยับออก จะแน่นนิดนึง โอ้ย แน่นมาก ไม่นิดนะ ออกไหมเนี่ย อือหือ แน่นปักเลย เราจะถอดตรงนี้ออกเลย โอ้ย โอเค เราดึงตรงนี้ออกเลยก็ได้ครับ เราดึงตรงนี้ไม่ออก แป๊บนึงนะ อึ๊บ อ่ะดึงไม่ออกครับ สงสัยเราต้องมาถอดตรงนี้ก่อน ปกติปกติตรงนี้มันจะดึงออกนะครับ ปกติมันจะไม่ได้แน่นขนาดนี้ ปกติตรงนี้แกนแกนตรงนี้กับตรงนี้มันจะไม่ยึดกันแน่นขนาดนี้นะครับ นี่สงสัยมันยังใหม่อยู่ดึงไม่ออกเลยเดี๋ยวผมจะถอด ชุดชุดนี้ออกก่อนจะได้ดึงอันนี้มาทั้งชุดเลย นะครับอันนี้เราก็คลายน็อตตรงนี้ครับสามตัว นะครับหนึ่งสองสาม กล้องมันจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นะครับ อ่ะนี่ เปิดออกมาแล้วก็จะเจอ ชุดลูกปืนอีกหนึ่งตัวนี่ครับ ตัวนี้เป็นชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับมันจะดึงไม่ออกเห็นไหมครับ มันจะดึงไม่ออกให้เรามาเปิดตรงนี้ นะครับเปิดตรงนี้ มันถึงจะดึงออกนะครับแต่ต้องระวัง มันจะมีสปริงนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่มันจะมีสปริงเดี๋ยวสปริงดีด ดีดหายนะครับต้องระวังนะครับจังหวะดึงออก ว้าบอ่าออกมาแล้ว นี่ครับสปริง เห็นไหมเอ่ย ก็ถอดออกทางนี้เลยก็ได้ ผมลองดูว่ามันติดอะไร อ่ะนี่ ออกแล้ว ต้องดึงแรงๆหน่อยครับ ต้องกระชากออกแรงๆ เมื่อกี้มันติดอยู่ก็ลอกมันจะดึงไม่ถนัดนี่แล้วก็มากองไว้ตรงนี้ กับชุดของมันอย่าลืมนะครับ เราถอดประกอบมาเราอย่าลืมครับต้องเรียงไว้ดีๆนะครับ ถ้าลืมเราจะประกอบไม่ถูกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาเรียงชุดนี้ให้ดู อ่าตัวนี้จะเป็นลูกปืนมันจะมีแหวนด้วยนะครับ ระวังแหวนหาย นี่ครับมันจะมีแหวนด้วย นี่ มีแหวนสอง สองแผ่นนะครับ เอาไว้ด้วยกัน เดี๋ยวเราลืม นะครับ มันก็จะเป็นชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ ตัวนี้ อย่าดึงตัวขาออกนะครับ เดี๋ยวมันจะใส่ยาก มันจะหลุด แล้วก็นี่ครับ อันนี้จะเป็นกันตีกลับ แล้วก็จะเป็นบูทรอง นี่ครับ เป็นบูทรองของมัน อันนี้เป็นเฟือง ครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับ โอเค ต่อไป อ่ะ ต่อไปเรามาถอดตัวนี้นะครับ นี่ถอดตัวนี้ออก มันจะมีน็อตตรงนี้ ให้เราคลายน็อตตรงนี้ออก เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ให้เราคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ โอ้ย อ่า โอเค นะครับ เราก็เรียงไว้ นี่ มันจะมีแหวนอีกหนึ่งตัวข้างใต้นี้นะครับ แหวนหนึ่งตัว แล้วก็จะมีลูกปืนด้วย นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นี่มีลูกปืนอีกหนึ่งตัว แล้วก็ล้างทำความสะอาดปกตินะครับ พวกนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากล้าง มันจะมีลูกปืน ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกปืนตรงนี้ นี่เป็นลูกปืนฝั่งนี้ ถ้าใครอยากถอดออกมาล้างก็ แกะออกก็ได้นะครับ แกะตรงนี้ออกมาล้าง ปกติผมก็ต้องถอดออกมาอยู่แล้ว เพราะผมต้องล้างให้ ลูกค้านะครับ ผมถอดเลยแล้วกัน ชวาบ ก็ถอดน็อตนะครับ สามตัวนี้ออก โอเค นี่ครับ แล้วก็ ถอดน็อตแล้วเราก็ดึงมาได้เลย นี่ครับ มันก็จะมีลูกปืนตรงนี้ ฝังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดันออกมา ก็ค่อยดันออกนะครับ จุ๊บ จะแน่นนิดนึง ค่อยดันออก โอเค หลุดแล้ว ครับ หลุดแล้วเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นลูกปืน ครับ เราจะทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับ มันเป็นแผ่น เพื่อความสวยงาม แผ่นคาร์บอน ครับ เสร็จแล้ว ต่อไปแล้วก็ พอ อานะการถอดมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดปกตินะครับ พวกเฟืองพวกอะไรต่างๆก็ ล้างปกติ เป็นไงบ้างครับกับการ ถอดรอก G-Max ไม่มันก็ไม่ได้ยากเลย เราก็ค่อยๆลองทำดูนะครับ ถ้าถูกผิดประการใดก็ นานะสามารถแนะนำผมมาได้เลยนะครับ ว่าควรถอดตรงไหนก่อนอะไรไงก่อน นานะสามารถ เม้นมาแนะนำผมได้เลย ผมก็เป็นมือใหม่เพิ่งหัดถอด <laughs> นี่นะครับ อลองดูยังไงเราก็ลองไปถอดทำความสะอาดรอกของตัวเองดูกันนะครับ มันไม่ยากเลยแล้วก็ถ้ากลัว ถ้ากลัวลืมว่าเราจะประกอบมาแล้วก็ให้เรียงแบบผมก็ได้นะครับ เรียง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 เป็นขั้นตอนไป เราจะได้ไม่ลืมนะครับ เวลาประกอบก็ประกอบตามถอยหลังออกมา มันจะได้ง่ายนะครับ ส่วน G-Max นี่ผมให้ดู ลูกปืน G-Max มีกี่ตัว นี่ครับจะมีอันนี้หนึ่งตัว ตรงนี้สอง สาม สี่ ตรงนี้ห้า แล้วก็ในนี้ในสปูลจะมีลูกปืนด้วยนะครับ ห้าหก หกใน line roller เป็นเจ็ดนะครับ ใน knob อีกใน knob น่าจะมีประมาณสองสามตัว ตีไปสองตัวเจ็ดแปดเก้า ลูกปืนเก้าตัว กับลูกปืนการตีกลับอีกหนึ่งนะครับ อันนี้ครับ G-Max เป็นรอกอีกหนึ่งตัวที่ ราคา ก็ ไม่ไม่ได้แรงมากรับได้แล้วก็ใช้ดีมากเลยครับ แข็งแรงทนทาน อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำการล้างแล้วก็ประกอบให้ลูกค้าคืน นะครับผมยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับ อย่าลืมเข้ามากดติดตามเพจร้านผมด้วยนะครับพี่ เพจร้านผมจะเป็นชื่อเพจร้านอุปกรณ์ตกปลาปากช่องปีกส่งนะครับ เอ็น เอ็น Fishing Shop นะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม อ่านี่ผมลืมเลยอ่ะแป๊บหนึ่งก็จะจากกันไป ปุ๊บต่อไปคลิปต่อไปเราจะมาผ่ารอกตัวนี้นะครับ เป็นโคโลโด นะครับ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาผ่ารอกตัวนี้ให้ดู ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับโคโลโด นะครับ โอเคป่ะ ผมผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ